สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีฝ่ายการคลังค่ะสำหรับวันนี้นิ้งก็จะพามารู้จักกับพี่ๆในฝ่ายการคลังนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีการทำงานที่เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะ มาเชิญรับชมด้วยกันเลยค่ะ
พี่เก๋หัวหน้าฝ่ายการคลังค่ะ มีหน้าที่ควบคุมบริหารจัดการงานด้านบัญชีการเงิน งานงบประมาณ และงานจัดซื้อควบคุมพัสดุครุภัณฑ์ของสำนักงานสภาวิศวกรค่ะ และรวมถึงการวางแผนและพัฒนาระบบงานโปรแกรมนะคะ ที่ใช้ในฝ่ายการคลัง เช่นโปรแกรมบัญชี โปรแกรมเงินเดือนค่ะ
พี่ชนนะคะ ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายการคลังค่ะ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนงานจัดซื้อจัดจ้างและงานการเงินค่ะ เมื่อก่อนการจ่ายชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ ของสภาวิศวกรจะจ่ายเป็นเช็คและเงินสด แต่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นการชำระผ่านระบบออนไลน์ของธนาคาร ลดการซื้อสมุดเช็คและประหยัดเวลา เนื่องจากเมื่อก่อนเป็นการชำระผ่านระบบ Bill Payment เจ้าหน้าที่ต้องมีการดาวน์โหลดข้อมูลจากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ เพื่อนำเข้าระบบฐานข้อมูล และสั่งพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน แต่ในปัจจุบันเรามีระบบ coe Service ทำให้สมาชิกสามารถชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบ Payment Gateway สะดวกสบายใช้งานง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา ใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์รับได้ทันทีค่ะ
อันค่ะ เจ้าหน้าที่บัญชีฝ่ายการคลัง รับผิดชอบการบันทึกบัญชี การตั้งหนี้ การจัดเก็บเอกสาร การบันทึกบัญชีต้องแนบเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี เดิมเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายจะนำเอกสารประกอบการเบิกค่าใช้จ่าย แนบเป็นกระดาษ ปัจจุบันแนบเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในระบบ อี อาร์ พี ได้เลยค่ะ เป็นการช่วยลดกระดาษ และเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการนำฝากเอกสารกับบริษัทเอกชนค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ รับผิดชอบงานด้านบัญชี เดิมแอมต้องมานั่งพับ bill payment ส่งให้กับสมาชิกทุกสิ้นเดือน และตรวจสอบการชำระเงินที่ซ้ำซ้อน โอนเงินเกิน โอนไม่ผ่านบิล เมื่อมีระบบ coe Service เข้ามา ลดการชำระเงินของสมาชิกที่ผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ลดขั้นตอนการทำงาน ทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้น และมีเวลาไปทำงานอย่างอื่นค่ะ
ฟ้าค่ะ รับผิดชอบงานด้านการเงินและงานจัดซื้อค่ะ งานจัดซื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ คือการชำระเงิน เราใช้การโอนเงินผ่านระบบออนไลน์ แทนการจ่ายเช็ค ส่วนการรับเงินจากสมาชิก จากเดิมรับชำระเงินจากหน้าเคาน์เตอร์ และต้องเดินทางไปธนาคารทุกวัน เพื่อฝากเงินสด ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยสมาชิกสามารถชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ บนแอปพลิเคชันในมือถือ สามารถชำระเงินได้ทันทีไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทำให้ฟ้าทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ ในส่วนงานของนิ้งนะคะ หลังจากเรามีการนำระบบ อี อาร์ พี เข้ามาช่วยในการทำงานนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะ ทำให้เราทำงานสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ เช่นเดิมเนี่ย เมื่อก่อนเวลาถึงหน้างบประมาณนะคะ เจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นกระดาษเป็นปึกๆเลยเนี่ย เพื่อนำมาประกอบการทำงบประมาณใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องแล้ว เราสามารถนำเอกสารต่างๆนะคะ แนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ลงไปในระบบ อี อาร์ พี และใช้ระบบ อี อาร์ พี นะคะ ในการประมวลผลข้อมูลตัวเลขต่างๆนะคะ รวมถึงใช้ระบบ อี อาร์ พี นะคะ ในการอนุมัติงบประมาณ และการเป็นการรวบรวมข้อมูลงบประมาณค่ะ และมีการนำระบบ อี อาร์ พี นะคะ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจในการจัดทำงบประมาณต่างๆนะคะ อีกทั้งนะคะ การนำระบบ อี อาร์ พี เข้ามาช่วยในการทำงบประมาณเนี่ย ก็จะช่วยให้ผู้บริหารนะคะ สามารถดึงตัวเลขต่างๆเนี่ยเข้ามาประเมินสภาพคล่องของสภาวิศวกรนะคะ ในการบริหารงานต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะจากอดีตที่ผ่านมาฝ่ายการคลังนะคะ เป็นฝ่ายที่เปรียบเสมือนเป็นบุคคลที่อยู่หลังบ้านค่ะ คอยจัดเก็บเอกสารตามเอกสารเคร่งเครียดกับงานด้านเอกสารค่ะ ปัจจุบันเราได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการทำงานใหม่ โดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการทำงานของฝ่ายการคลัง การจัดเก็บเอกสารรูปแบบเดิมก็จะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว และก็ไม่เคร่งเครียดค่ะ มีเวลาส่วนตัวและเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ